ปรัชญาในการดำเนินชีวิต อี พี ยี่สิบหก สัจธรรมที่ไม่ต้องเอ่ย ณ เช้าตรู่วันหนึ่ง หมอกบางลอยคลอเหนือทุ่งนา ไม่มีใครกล่าวคำใด แต่ทุกชีวิตในทุ่งนั้นรู้ตรงกันว่า วันนี้ดวงอาทิตย์จะขึ้น ชายชรานั่งเงียบใต้ต้นโพ เขาไม่สอนธรรม ไม่เทศนา เพียงวางจอบไว้ข้างกาย มองลมหายใจเข้าออกช้าๆ ความรู้ที่เขามีไม่อาจถ่ายทอดด้วยถ้อยคำ เพราะถ้อยคำเล็กเกินกว่าจะห่อหุ้มความจริง สัจธรรมบางอย่างไม่ต้องเอ่ยก็ปรากฏ เหมือนความแก่ที่มาโดยไม่ถาม เหมือนความพลัดพรากที่ไม่รอคำยินยอม และเหมือนความตายที่ไม่เคยต้องการคำอธิบาย เด็กหนุ่มถามว่า ความจริงอยู่ที่ใด ชายชรายิ้มแต่ไม่ตอบ ลมพัดใบโพไหวเบาๆ เงาแดดเคลื่อนผ่านพื้นดิน นั่นคือคำตอบทั้งหมดที่โลกให้ ผู้รู้จริงไม่เร่งพูด เพราะรู้ว่าความจริงไม่หนี ผู้หลงทางพูดไม่หยุด เพราะกลัวความเงียบจะเปิดโปงใจตนเอง สัจธรรมจึงไม่ได้อยู่ในหนังสือ ไม่ได้อยู่ในปากผู้รู้ แต่อยู่ในทุกลมหายใจที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป โดยไม่เคยประกาศตน เมื่อใจหยุดถาม โลกจะเริ่มตอบ เมื่อปากหยุดเอ่ย สัจธรรมจะพูดแทน และในความเงียบอันสมบูรณ์นั่นเอง มนุษย์จึงได้ยินความจริงอย่างที่มันเป็น